ณเดชน์สร้างบ้านที่สวนยิ่งเย็นเรียบง่ายแต่อบอุ่น ออกแบบได้น่าอยู่จริงๆค่ะ มักจะได้เห็นบรรยากาศสวนยิ่งเย็นสวนของพระเอกหนุ่มสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะ ผ่านทางอินสตาแกรมของแม่แก้ว ที่คอยอัปเดตพืชผล และบรรยากาศโดยรอบให้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดแม่แก้ว ก็ได้เผยภาพที่ณเดชน์มาตรวจงานด้วยตัวเอง เนื่องจากตนได้ตัดสินใจสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งไว้ที่สวนยิ่งเย็น เพื่อให้ได้พักผ่อนดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างเต็มที่ โดยตัวบ้านนั้นถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่ดูแล้วน่าอยู่อบอุ่นสุดๆ ซึ่งเป็นบ้านไม้ มีใต้ถุนเปิดรับให้ลมเข้าอย่างเย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนชิลๆมากเหลือเกิน งานนี้แม่แก้วยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า นายช่างใหญ่มาตรวจงานคลิคลิ #สวนยิ่งเย็น @คุกิมิยะ อีกทั้งยังได้ตอบคำถามแฟนๆด้วยว่า บ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน เส้นทางไปกาฬสินธุ์จากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ 15 กิโลค่ะ ขอขอบคุณภาพแก้ว_จัง ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ